สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอน มี ID ของตัวเอง แล้วก็ สอนดู ID ของเพื่อนนะคะสำหรับใครไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นเลยให้เรากดไปที่เมนูนะจ๊ะ แล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้กด item เสร็จแล้วก็กดคำว่า item prop มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรากดคำว่า prop save ตรงนี้นะจ๊ะ ที่พี่ปอวงไว้ให้เลย นี่ตรงนี้ พอกดเข้าไปตรงนี้มันจะขึ้นหน้าตาประมาณ แบบนี้นะจ๊ะ แต่ตรงนี้เราไม่มีของ เพราะว่าเรายังไม่ได้กดโหลดอะไรของเรามาเลยสักอย่างหนึ่ง มันต้องมีของก่อนนะ มันถึงจะติ๊กอะไรได้นะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวพี่ปอจะลองแชร์ร้านกาแฟของพี่ปอนะคะพี่ปอลองแชร์ตรงไหนเรากดโหลดของเรามาแล้วนะ ตรงนี้เห็นไหมเรากดของเรามาแล้วร้านกาแฟเสร็จแล้วเราก็มากดที่เดิม Prop Data หลังจากนั้นมันจะขึ้นเห็นไหมร้านกาแฟที่สนามเด็กเล่น มีของทั้งหมด 138 ชิ้น ถ้าเราอยากให้คนอื่นแก้ไขของเราได้ให้ติ๊กอันแรก และอันที่สองพร้อมกันเลยนะ ถ้าเราไม่อยากให้ใครแก้ไขของเรา ให้ดูเฉยๆให้มันเล่นได้อย่างเดียวกดอันนี้ เสร็จแล้วก็กดอันล่าง แค่นี้แล้วก็กดคำว่าส่งลงไปนะจ๊ะ เห็นไหมติ๊กติ๊กตามพี่ปอเลยนะ แต่ถ้าใครอยากให้เพื่อนแก้ไขก็ติ๊กอันบนได้ โอเคนะคะ ตรงนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเราจะมี ID ได้ยังไงทำยังไง ต่อไปนะจ๊ะทุกคน พี่ปอก็จะขึ้น ID แบบนี้เห็นไหมพอเราทำสำเร็จมันจะขึ้น ID แบบนี้ขึ้นมา นี่คือ ID ของเรานะคะ ที่พี่ปอวงไว้ให้ เอาไว้ให้เพื่อนหรือว่าเวลาโพสต์อ่ะเราจะโชว์ ID ตัวนี้นะจ๊ะ ถ้าเราอยากดูของเพื่อนให้กดตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากดูของตัวเองให้กดตรงนี้นะ เห็นไหมเวลาเพื่อนถามเราจะได้บอก ID เพื่อนถูกนะ เนี่ยเห็นไหมตรงที่พี่ปอวงไว้ให้อ่ะ show prop เนี่ยตรงเนี้ย show prop ID เนี่ยกด มันจะขึ้น ID ของเราขึ้นมา แล้วเราจะเอา ID ตัวเนี้ย ไปโชว์เพื่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนมาบ้านของเราผ่านจาก ID ตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะ ของพี่ปอกดเข้าไปแล้ว และนี่คือ ID ร้านกาแฟของพี่ปอนะคะ พี่ปออยากจะให้น้องๆเข้ามา ดูร้านของพี่ปอ น้องๆก็เข้ามาที่ ID นี้ เข้าใจไหมคะ งงไหมอ่ะ ไม่น่างงเนาะ <laughs> งงแล้วบอกด้วย ต่อไปเลยนะจ๊ะ เมื่อเราได้ ID เพื่อนมา เดี๋ยวเราก็จะเอา ID ใส่ไปตรงนี้นะ เห็นไหมที่พี่ปอวงไว้ให้นะจ๊ะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเห็นไหมเราลบของเก่าทิ้งไปก่อนก็ได้ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ ID ที่เราได้จากเพื่อนๆ จากน้องๆที่โพสต์หาพี่ปอตะกี้นี้นะจ๊ะ พี่ปอไปสวนเห็ดของหนูหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูสวนเห็ดของน้องนะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค พี่ปอกดเข้าไปแล้วนะ และเราก็จะไปสวนเห็ดกัน พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดถูกไปเลย ขึ้นเสร็จยังโอเคกดโอเคไปเลยกดโอเคตรงนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดูสวนเห็ดของน้องๆกดอีกทีโอเคเนี่ยเขาจะพิมพ์ว่าสวนเห็ด นี่ สวนเห็ด เสร็จแล้วเราก็จะมีลูกศรขึ้นมาให้เราตามลูกศรไปเลย เห็นไหม นี่ ขึ้นมาตามลูกศรไปเลยไปเลย อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนตามลูกศรไปเรื่อยๆนะ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อันนี้ของน้องอะไรพี่ปอจำไม่ได้ขอโทษด้วยเดี๋ยวดูซิว่าน้องอะไรเดี๋ยวพี่ปอจะขึ้นไว้ให้นะว่าเป็นของน้องอะไรนะไอ้เจอแล้วสวนเห็ดอยู่ตรงนี้เองโอเคถึงแล้ว น่ารักดีนะพี่ปอยังทำไม่ได้เลย เก่งอ่ะเดี๋ยวจะขอดูสวนเห็ดด้วยนะนี่ ฝึกกันไปนะจ๊ะทุกคนอันนี้3เท่าไหร่3ชิ้น20อันนั้น4ชิ้น50อันนี้ไม่ได้สร้างง่ายๆนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากว่าจะวางเห็ดให้มันตรงเนี่ยมันโคตรยากเลยเหมือนที่พี่ คือกว่าจะให้มันตรง น่ารักไหมนี่คือสวนเห็ดนะจ๊ะ ต่อไปนะ อันนี้เดี๋ยวพี่ปอจะให้ดูเขาอะไม่ได้ให้เราไปแก้ไขของเขาเห็นไหมตรงลิสต์ตรงนี้มันจะไม่มีขึ้นมาเลยสักอย่างหนึ่งแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขของเขาได้เสียใจจังเลย แต่ถ้าเราสามารถที่จะเข้าไปได้ก็คือเราสามารถแก้ไขของเขาพี่ปอก็จะสร้างอะไรให้อีกนิดหน่อยเดี๋ยวพี่ปอลองพิมพ์ว่ารักนะคะมันจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่ปอจะลองใส่ แต่ว่ามันจะไม่ไปขึ้นของเขาอะ แสดงว่าอันเนี้ยเราจะไม่สามารถที่จะก๊อปของเขาได้และไม่สามารถที่จะ สร้างอะไรแบบบนเนื้อที่ของเขาเพิ่มเติมอะไรแบบเนี้ย เหมือนหลังที่พี่ปอไปบ้านของน้องคนหนึ่งอะที่พี่ปอนั่งพรมอันนั้นอะ เขาจะให้เราต่อเติมหรืออะไรได้อะแบบเนี้ย นะน่าจะแบบนี้นะ พี่ปอก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าพี่ปอยังไม่ได้ลองเข้าไปสร้างอะไรจริงจังยังไม่ได้ลองว่า ถ้าน้องเขาอนุญาตแล้วเราสามารถที่จะ เอาของเขามาเป็นของเราได้หรือเปล่าโอ้ยพี่ปอพูดอะไรออกไปเนี่ย ยังไม่รู้เลยเพราะพี่ปอต้องศึกษาเยอะๆนิดนึงนะ ถ้าผิดพลาดอะไรบอกพี่ปอด้วยนะพี่ปอไม่ก๊อปไม่ได้ก๊อปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยอ่ะต่อไปเราจะดู อันต่อไปเลยนะอันนี้จะเป็นน้องผู้ชายนะน้องบอกว่าพี่ปอครับไปร้านอาหารผมหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะเป็นร้านอาหารที่ทะเลนะจ๊ะแล้วก็ใส่ ID ที่เพื่อนเขาให้มา กดลงไปนี่เดี๋ยวเราจะไปดู บ้านพักชายทะเลบวกร้านอาหารแล้วกันนะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันที่ทะเลเราจะวาร์ปไปเลยละกันเพื่อความง่ายนะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันอยู่ที่ทะเลเราก็วาร์ปมาเลย มันก็แค่110กว่าเมตรเองอะไปอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เองเห็นไหมทุกคนนี่น้องตั้งใจสร้างมากๆเลยนะพี่ปอรู้เลย สำหรับมือใหม่นะหัดสร้างไปเนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่าโอ๊ยยากเหมือนกันนะนี่เห็นป่ะ ตั๋วผู้ใหญ่41เด็ก30อ้าวเลิศไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าที่นั่งนะชั้นล่างจะเป็นเหมือนร้านอาหารใช่ไหมข้างบนก็จะออกแนวแบบอะไรเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะอันนี้ก็จะเป็นห่วงยงห่วงยาง มีล่มไหนมีร้านอาหารด้วยโอ้มีกงมีไก่ด้วยนะไม่ธรรมดาอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้น2กันเลยนะคะทุกคนสนุกนะมาบ้านเพื่อนเราจะได้แบบว่าเห็นอะไรแปลกๆด้วย ขึ้นไปเลยขึ้นบันไดไปเลย อันนี้ของน้องอะไรไม่ได้บอกชื่อพี่ปอมานะ ชื่อที่อ่านไปอาจจะเป็นชื่อแม่ <laughs> อ้าวกระโดดขึ้นไปเลยนี่ชั้น2ก็จะมีตู้เย็น อันนี้จะเป็นบ้านแบบเปิดโล่งโล่งมากเลยนะบ้าน เฮ้ยอันนี้ทำจากอะไรบอกพี่ปอด้วยนี่ทำมาจากอะไรอ่ะ บ้านแบบนี้ลมจะเย็นนิดนึงพี่ปอเคยสร้างบ้านแบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะอยากให้เห็นวิวทะเล และอันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนอันนี้คืออะไรอ่ะใครสร้างบอกพี่ปอด้วยว่าอันนี้มันทำมาจากอะไรอ่ะพี่ปออยากได้แต่พี่ปอนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรบอกพี่ปอด้วย อันนี้มันคืออะไรบอกพี่ปอด้วยโอเค เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคนคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หัดเล่นเลยนะ หัดจะหาไอดีหัดอะไรก็แล้วแต่โอเคค่ะแล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนจะไปเยี่ยมบ้านใครฝากติดตามด้วยนะไปแล้วจ้า